คุณอะไรคะ
เอค่ะ
อะไรนะคะ
เอค่ะ
คุณเอนะคะ คุณเอชื่อจริงชื่ออะไรคะ
สรัญรส บุญกำธรค่ะ
สารรสเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณเอนะคะค่ะคุณเอปัจจุบันเรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
เอ็น สาม ค่ะ
กำลังศึกษาหรือทำงานอยู่นะคะ
กำลังศึกษากำลังจะต่อโทค่ะ
เหรอคะ อ๋อจบตรีด้านไหนคะ
เออเอกภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้ก็ต่อโทอยู่เหรอคะ
โทกำลังยังไม่ได้เข้าเลยค่ะ รอสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
ค่ะ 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 เอ่อ คุณเอมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ได้มาเรียนที่นี่ แล้วก็ตลอดจนเมื่อได้มาเรียนที่นี่แล้วประทับใจอะไรบ้างคะ
อืม แรงบันดาลใจ อยากสอบผ่าน เอ็น สาม ค่ะเลยมาเรียน
ค่ะ แล้วเมื่อเรียนแล้วประทับใจในอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
เออ อาจารย์ก็สอนสนุกดีค่ะ เข้าใจง่ายค่ะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณเอ
บรรยากาศ สนุกดีค่ะ เพื่อนน่ารัก
คุณเอมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
เออ ไม่มีค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเอ ขอบคุณค่ะ